สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆนะครับมีมาฝากเพื่อนๆอย่างสม่ำเสมอนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง การคัดแม่ไก่ขั้นเทพนะครับผม สุดยอดแม่ไก่เป็นยังไงนะครับแม่ไก่แบบนี้มีด้วยเหรอนะครับ มีแน่นอนนะครับนั่นก็คือแม่ไก่ที่จ่ายลูกเก่งทุกคอกนะครับเก่งทุกชุดนะครับผมเพื่อนๆโอ้โหคลิปก่อนผมออกไปในสมาชิกทุกท่านให้ความสนใจมากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาลงรายละเอียดให้เพื่อนๆดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้ทราบ ว่ามันมีด้วยเหรอแม่ไก่ที่จ่ายลูกเก่งในทุกชุดทุกข้อมีนะครับแต่นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสิ่งที่มันจะต้องมีมันก็ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีองค์ประกอบนะครับที่ทำให้แม่ไก่ตัวนั้นเนี่ยจ่ายลูกได้ เก่งทุกชุดนั้นมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาติดตามกันนะครับกับสามเหตุผลหลักๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆถ้าใครเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผลิตสื่อดีๆออกมาให้เพื่อนได้รับชมกันอย่างสม่ำเสมอนะครับหรือว่าใครนะครับอยากเข้าร่วมกลุ่มสนทนานะครับไปเข้าไปปรึกษาปัญหานะครับก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของเรานะครับ สุดยอดแม่ไก่นะครับ กะจ่ายลูกเก่งทุกชุดจ่ายลูกเก่งทุกคอกนะครับมันมีด้วยเหรอมีครับ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่นี่อาจจะอาจจะไม่ค่อยเชื่อนะครับแต่ถ้าเป็นมือเก่าๆนะครับเขาบอกได้เลยว่ามีนะครับแต่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีสามข้อนี้นะครับข้อแรกนะครับนั่นก็คือเจ้าของไก่ตัวเมียตัวนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่มีความรู้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผมความรู้เรื่องอะไรความรู้เรื่องการอมองไก่สไตล์ไก่นะครับอย่างเช่นว่าเขามีแม่ไก่อยู่ตัวนึงนะ เคยจ่ายลูกดีนะครับในกรณีที่เขาจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ไปใช้พ่อพันธุ์ตัวอื่นเขาต้องมองออกแล้วว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้จะสามารถเข้ากับแม่แม่พันธุ์ของเขาได้ไหมนะครับสไตล์มันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับแนวทางมันเป็นไปได้ไหมลีลาชั้นเชิงมันจะเข้ากันได้ไหมเขามีความรู้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะไปเอา เรามีแม่พม่าเราเอาแม่ป่าก๋อยมาใส่เราแม่ไก่เชิงมาใส่ คนที่เขาทำพม่าเขาจะไม่เอามาผ่าเด็ดขาดนะครับเขาจะใช้ในสายพันธุ์เดียวกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือข้อแรกนะครับคือเจ้าของเจ้าของแม่ไก่ตัวนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความรู้นะครับเป็นองค์ประกอบหลักนะครับผมข้อแรกเลยนะครับข้อสองนะครับ แม่ไก่ที่จะสามารถจ่ายลูกได้ดีทุกชุดนั่นจะต้องเป็นแม่ไก่ที่สายพันธุ์ดีเลือดนิ่งนะครับเลือดนิ่งลงเหล่านะครับผ่านการพัฒนามาแล้วหลายชั้นนะครับจากการจ่ายลูกของเขานี่จะไม่ค่อยเพี้ยนนะครับ เอาง่ายๆเลยข้อสองนี่ก็คือเป็นแม่แม่ไก่ที่ทำมาพัฒนามาหลายชั้นแล้วนั่นเองนะครับลงเหล่าเลือดนิ่งนะครับบางทีนี่จ่ายลูกออกมานี่ลีลาแทบจะไม่เพี้ยนเลยนะครับ เพราะว่าเขาดูองค์ประกอบของพ่อในเบื้องต้นมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาถึงเอาแม่ตัวนี้ใส่นะครับสายพันธุ์ดีนะครับเลือดนิ่งลงเหล่า ก็สามารถผลิตลูกออกมาได้อย่างมีคุณภาพ นะครับผม อ่าอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับของแม่ไก่ นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ ในบริเวณคอกไก่ของเขา แน่นอนครับหลายๆครั้งที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าไม่ว่าเราจะมีไก่ดีไก่ สายพันธุ์จะดีขนาดไหน แต่วิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลสภาพแวดล้อมพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยแบบนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่สามในเรื่องสถานที่เนี่ย แม่ไก่ที่จะจ่ายลูกดีนี่จะต้องเกี่ยวกับสถานที่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าแม่ไก่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเพาะ จากแม่ไก่ตัวเนี้ยแล้วให้เขาอยู่ในแต่บริเวณแคบๆตลอดตั้งแต่เล็กจนโตไม่มีพื้นที่ปล่อยฝูงไม่มี แหล่งหากินตามธรรมชาติให้เขาให้เขาอยู่แต่ในกรงอย่างเดียวตั้งแต่เล็กจนโตแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางได้ไก่เก่งนะครับผมหรือได้ไก่เก่งก็น้อยมากส่วนมากจะเป็นไก่ที่ไม่แข็งแรงนะครับกินนอนกินนอนกินนอน แบบนี้มันก็ใช้ไม่ได้นะใช้งานไม่ได้ไก่จะโตเวโตเร็วเกินปกตินะครับไก่จะขาอ่อนนะครับใช้ไม่ได้ แต่สถานที่ที่ดีนะครับมันก็จะต้องมีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่สามเนี่ย ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักเหมือนกันนะครับไก่จะดีไก่จะเก่งมันก็ต้องมีสภาพแวดล้อมช่วยเกื้อหนุนด้วยนะครับ อ่าโอเคสำหรับเพื่อนๆน่าจะมองภาพออกเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ เหตุผลเลยนะครับว่าทำไมนะครับ แม่ไก่เนี่ยถึงจ่ายลูกเก่งทุกชุดนะครับนั่นก็คือข้อแรกเลยเนี่ยครับเจ้าของเขาเน่ะเป็นคนที่มีความรู้นะครับมองไก่เป็นนะครับดูไก่ออกนะครับว่าแม่ไก่ของเขาเนี่ย ควรจะหาพ่อไก่แบบไหนมาใส่นะครับจะได้ออกมาทางเดียวกันที่สุดนะครับข้อสองนะครับเรื่องของสายพันธุ์นะครับต้องดีนะครับต้องลงเหล่านะครับต้องเลือดนิ่งนะครับการจ่ายลูกออกมาก็จะมีโอกาสผิดพลาดได้น้อยนะครับส่วนข้อที่สามนะครับเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับจะต้องดีด้วยนะครับมีพื้นที่ให้เขาปล่อยวิ่งเล่นในช่วงไก่รุ่นนะครับผมแล้วก็การดูแล อย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครนะครับมีได้ทั้งสามข้อนี้นะผมรับประกันได้เลยว่ามีไก่เก่งออกมาทุกชุดแน่นอนแล้วแม่ไก่ตัวนั้นก็จะกลายเป็นสุดยอดแม่ไก่แน่นอนนะครับจ่ายลูกเก่งทุกชุดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับใครชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันผลิตสิ่งดีๆออกมานะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ